สวัสดีค่ะ รีวิวฉบับเต็มมาแล้วค่ะ รีวิวนี้นะคะ เราจะพาทุกคนไปล่องเรือ เรือยักษ์นั่นเองค่ะ เรือสำราญมีนามว่า
มี
Norwegian Jewel นั่นเองนะคะ เราขึ้นจากรัฐวอชิงตันประเทศอเมริกามุ่งหน้าไปยัง阿拉สกาและจุดหมายปลายทางของเรือลำนี้นะคะ
จะ
ก็จะเดินทางไปยังโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ
เกี่ยว
ตรงนี้คือ port นะคะ ที่จอดเรือสำราญค่ะ ที่เราจะมาขึ้นตรงนี้นั่นเองนะคะส่วนวิวตรงนี้นะคะก็คือด้านบนเรือสำราญก็เอาภาพบรรยากาศรอบๆมาฝากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้นะคะ
ค่ะ
เรือยังไม่แล่นค่ะเราก็เดินชมบรรยากาศไปเลยค่ะบรรยากาศโดยรวมในเรือก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
บนเรือสำราญลำนี้นะคะ มีทุกอย่างจริงๆค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็มีที่ออกกำลังกาย
ค่ะ ค่ะ
ออกกำลังกายก็คือบรรยากาศฟินเวอร์นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็เป็นรอบๆเมืองแถวรัฐวอชิงตันประเทศอเมริกาค่ะภาพบรรยากาศรัฐวอชิงตันมาฝาก
ค่ะ ซี ค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศบนเรือสำราญ
ค่ะ
ออนเชื่อว่าหลายคนคงมีคำถามใช่ไหมคะว่าการใช้ชีวิตอยู่บนเรือสำราญทำยังไง กินยังไง อยู่ยังไงแล้วเสื้อผ้าล่ะทำยังไง งั้นมาค่ะเดี๋ยวออนจะมาเล่าให้ฟังนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะ ถามว่ากินยังไงนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเรือสำราญนะคะ มีร้านอาหารทั้งร้านอาหารให้กินฟรี และร้านอาหารจ่ายตังค่ะ ถ้าเราไม่อยากเสียตังค์เราก็เข้าร้านอาหารที่มาในแพ็กเกจของเราไปเลยจ้ะไม่ต้องเสียตังค์ค่ะ แล้วก็ส่วนคำถามนะคะที่ถามว่าแล้วใช้ชีวิตอยู่ยังไงนะคะ ใช้ชีวิตอยู่เหมือนอยู่ที่โรงแรมเลยค่ะทุกคน ตื่นเช้ามาก็มาทานอาหารเช้านะคะ แล้วก็เดินเล่นรอบๆเรือรอบๆโรงแรมนะคะ หรือไม่ก็ออกไปออกกำลังกายนะคะ ออกกำลังกายเสร็จเราก็ไปว่ายน้ำนะคะ ทุกอย่างคือเหมือนการใช้ชีวิตอยู่โรงแรมยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ เพียงแต่ว่าโรงแรมนี้นะคะมันลอยน้ำได้แค่นั้นเองค่ะ ส่วนคำถามถัดมานะคะ ทุกคนต้องสงสัยแน่ๆนะคะว่าแล้วเสื้อผ้าเราล่ะ ชุดชั้นในเราล่ะ เราทำยังไงแล้วเราเอาไปรีดที่ไหนเราเอาไปซักที่ไหนนะคะ มาค่ะเดี๋ยวออนจะเล่าให้ฟังส่วนเสื้อผ้าเรานะคะ เขาจะมีรับซักรีดนะคะ ทุกคนเราก็ส่งให้เขาซักให้รีดให้เลยค่ะ ส่วนชุดชั้นในนะคะ บางคนจะค่อนข้างถือใช่ไหมคะ เราก็ซักแล้วก็ตากเองในห้องพักของเราได้เลยค่ะ ให้เขาซักแต่เสื้อผ้าให้เราห้องนอนของเรานะคะ ทุกคนจะมีแผ่นกระดาษแผ่นกระดาษหนึ่งนะคะ แล้วก็มีถุงพลาสติกใสๆถุงหนึ่งนะคะ เราก็ติ๊กเลยค่ะว่าเสื้อเชิ้ตนะคะ เรามีกี่ตัว กางเกงเรามีกี่ตัว ชุดเดรสเรามีกี่ตัว ชุดชั้นในเรามีกี่ตัวนั่นเองนะคะ เราก็ติ๊กให้เขา แล้วเขาก็จะเขียน number room นะคะ ก็คือเบอร์ห้องของเรา และเขาก็จะนำไปส่งซักให้เรานั่นเองค่ะ พอซักรีดเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะเอามาส่งที่ห้องเราเหมือนเดิมค่ะนี่เลยค่ะกับการใช้ชีวิตบนเรือสำราญนะคะใช้ชีวิตประหนึ่งเจ้าหญิงหรือราชาเลยนะคะ
เท่านี้ นะคะ
แทบจะมีคนรับใช้ทำให้ทุกอย่างเลยจริงๆนะคะอย่าดราม่านะคะว่าออนพูดว่าคนรับใช้ ถามว่าเราจ่ายไปในราคานี้เรามีคนดูแลก็สมควรนะคะ แล้วก็สมเหตุสมผลนะคะสำหรับออนกับป๊าป๊านะคะ เวลาเที่ยวนะคะ เราก็จะมี butler ส่วนตัวนะคะ แทบจะไม่ขาดตกบกพร่องอะไรเลยนะคะ ถ้าเรามีปัญหาอะไรหรืออยากให้ทำอะไรให้นะคะ เรายกโทรศัพท์แล้วโทรหา butler ของเรานะคะ สามารถสั่ง butler ของเราได้เลย butler ก็จะอธิบายให้เราฟังนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละค่ะการใช้ชีวิตในเรือ
หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ